สำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนะครับ เข้ามาฟังคลิปนี้ครับ ผมจะแนะนำวิธีการ แก้กรรมล้างซวย เพื่อให้ชะตาชีวิตของคุณมีสิ่งดีๆเข้ามา ฟังคลิปนี้ให้จบครับ เข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ เหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปทำบุญ และถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับ ท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทางสองช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับสินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของกากบาทบนฝ่ามือวิธีการแก้กรรมล้างซวย ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับ คนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ ผมทำคลิปมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับคนกากบาทบนฝ่ามือ และหลายคนเนี่ยมีความทุกข์มากเลยนะครับ ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์อย่างมากเลยนะครับ การงานการเงินชีวิตเนี่ยมันแย่หมด ถูกเอารัดเอาเปรียบทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ เป็นคนมี sixth sense ลางสังหรณ์นะครับ ฝันถึงเหตุการณ์ฝันแม่น ซื้อหวยเยอะซื้อไม่ถูกซื้อ ยี่สิบ บาทถูก ซื้อ ห้าสิบ บาทถูกนะครับ ถูกเอารัดเอาเปรียบสารพัดสารพัดอย่าง นะครับ จนบางครั้งเนี่ยเกิดความท้อแท้ในชีวิต นะครับ ว่าเอ๊ะชีวิตเรามันเกิดอะไรขึ้น ในหลายๆครั้งนะครับ ที่เรา ทำเพื่อคนอื่นนะครับทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องแล้วเขาก็ไม่เห็นหัวเราเลย หลายๆคนเป็นแบบนั้นนะครับ เท่าที่ผมดูดวงคนมาเยอะเลย แต่กากบาทในแต่ละเนิน มันก็ให้ สไตล์ให้วิถีชีวิตเนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน ลองไปไล่ฟังคลิปอื่นๆดูนะ แต่ทีนี้วันนี้ผมจะเล่าเรื่องวิธีการแก้กรรมล้างซวยนะครับ ในหลักวิชาการแก้กรรมล้างซวยนี่เราจะอาศัยกำลังบุญนะครับกำลังการทำบุญกำลังการทำสมาธินะครับ เป็นตัวช่วย แต่ก็ต้องอาศัยหลักการทางโลก มาเป็นตัวช่วยด้วยนะครับ อาศัยหลายปัจจัย อยากให้ฟังนะครับ วิธีการแก้กรรมในที่นี้นะครับ เราก็อาศัยการทำบุญ คนที่มี ลูกน้องนะครับ หรือว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยซื่อสัตย์นะครับ คือเอาง่ายว่าบ่อยครั้งโดนเราเนี่ยมักจะถูกใครต่อใครเนี่ย ทรทรยศหักหลัง ก็ให้เราเนี่ยทำบุญเกี่ยวกับพวกของเอ่อสุนัขจรจัด นะทำสุนัขจรจัดทำบุญแมวจรจัด จะเป็นตัวช่วยนะครับ สุนัขเนี่ย จะช่วยเรื่องของการที่ทำให้ได้ความจงรักภักดี ส่วนแมวเนี่ยก็จะทำให้มีคนเข้าหา ให้คนเขาเรียกว่าออดอ้อนเรา แต่คำว่าออดอ้อนเราไม่ได้มาเป็นภาระให้เรานะ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือว่าอีกนัยยะหนึ่งของแมวเนี่ยคือทำให้เรามีตบะอำนาจ เพราะว่าแมวกับเสือเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกัน อันนี้การทำบุญในหลักของวิชาโหราศาสตร์นะที่อาจารย์เอามาเป็นตัวช่วย ต่อมา คนที่มีปัญหาเรื่องของการที่ เอ่อชีวิตอะไรทำอะไรแล้วมันดีขึ้นดีแล้วมันก็ทรุดลงมา ดีแล้วก็ทรุดลงมาหมายถึงว่าพอมันได้ดีแล้วมันก็ร่วงลงมา ให้ทำบุญพวกนี้ครับ กระเบื้องปูพื้น กระเบื้องมุงหลังคา นะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับพวกฐานพระนะครับการ การทำบุญฐานพระหรือถ้าจะให้ดีสุดๆเลย คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของบางที่เขาจะมีนะดีดโบสถ์เคยเคยได้ยินไหมยกโบสถ์ดีดโบสถ์ทำให้สูงขึ้นอ่ะเอออันนี้เนี่ยโอ้โหจะสุดยอดมากเลย ถ้ามีโอกาสทำแบบนี้นะแต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดเรื่องนึงก่อน เวลาที่เราทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายๆคนฟังอาจารย์มาเนี่ยบอกอาจารย์อาจารย์ก็ละเคยเล่าแล้ววิธีการเนี้ย แต่หนูก็เคยทำแล้วอ่ะนะหรือบางคนแบบทำอยู่ แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะยังทำไม่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือเวลาที่เราจะทำบุญเนี่ยเราต้องประกาศบุญไปในสามโลกก่อน ประกาศบุญกันว่าเราจะทำอะไรนะอาจารย์ก็จะท่องว่าพุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกเปิดโลกกะวิทู บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำบุญ ทำบุญอะไรอ่ะเช่นจะทำบุญสุนัขให้อาหารสุนัข เราก็บอกว่าเราจะทำบุญเกี่ยวกับการให้อาหารสุนัขใครจะทำบุญเกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลการให้ทานแล้วก็บอกบุญที่เราจะทำ นะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่า ขอประกาศบุญนี้แก่ เทพเจ้าทั้งหลาย พญายมราช ขอให้ท่านทั้งหลายได้โมทนาบุญและเป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้ ขอบุญนี้ จงสำเร็จแก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า และ เทวดาที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าเทวดาที่รักษาบ้านเรือนข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาที่ทำกินข้าพเจ้าหรือว่าที่ทำงานข้าพเจ้าตลอดจนเจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร และโรคภัยไข้เจ็บในตัวข้าพเจ้า นะขอให้โมทนาบุญในครั้งนี้ นะเราก็ประกาศไปบอกไปแบบนี้ พอเราประกาศไปบอกไปแบบนี้นะครับ เขาก็จะโมทนาบุญ พอเขาโมทนาบุญแล้วบอกว่าอานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าพึงจะได้รับ ขอให้ทั้งหลายได้รับอานิสงส์นั้นด้วย ท่านใดที่ต้องทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ท่านใดที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะอันนี้คือเราประกาศบุญไปแล้วเขาก็จะโมทนาบุญ แล้วก็อธิษฐานต่อไปว่าหากข้าพเจ้า เคยกระทำกรรมชั่วอันใดกับท่านทั้งหลายไว้ในภพชาติ ข้าพเจ้าขอให้ทั้งหลายอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กรรมใดๆที่พวกท่านเคยกระทำกับข้าพเจ้าไว้ในทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรม ให้กับพวกท่านทั้งหลาย จงหมดเวรหมดกรรมกระเพียงชาตินี้บัดนี้เถิด อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องทำต้องประกาศไปนะ นะอันนี้คือเวลาที่เราจะทำบุญประกาศไป นะประกาศไปว่าโมทนาบุญ เสร็จแล้วพอเราทำเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน เมื่อกี้แค่ประกาศนะ ว่าเราจะทำบุญหรือว่าเราจะทำแล้วเนี่ยนะ ต่อมา เราก็มาแผ่เมตตาให้ตัวเอง แล้วเราก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็มากรวดน้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคไหม ทีนี้อ่ะกลับมาต่อนะ วิธีการ แก้กรรมนะเมื่อกี้คือคือการแก้กรรมเรื่องของบริวาร ส่วนใครที่ทำแล้วทำอะไรแล้วชีวิตมันเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวไม่ดีขึ้นไปพอเริ่มมีเงินก็ร่วงลงมาทำบุญพื้นหลังคาแล้วก็ดีดโบสถ์ ส่วนใครที่แหมไปทำอะไรแล้วเนี่ยมัน เขาเรียกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่อยู่กับที่ มันตั้งตัวไม่ได้สักทีหนึ่ง ให้ทำบุญ เอ่อเกี่ยวกับพวก สมมุติที่ไหนเขามีการ ลงเสานะกำลังจะทำเสากำลังจะทำอะไรที่เกี่ยวกับที่ค้ำต่างๆนะไม่ใช่ไปค้ำเงินกู้นะ คือทำบุญเกี่ยวกับพวกเสาพวก ลงเสาเข็มนะหรือน้อยๆสุดก็คือไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัด นะอันนั้นก็จะเป็นการ ปรับดวงปรับชะตาของเรา นะนี่คือการแก้กรรมนะ ต่อมา ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องเงิน นะการเงินเนี่ยหาได้เก็บไม่อยู่มีคนมาผลาญเงินไปอยู่เรื่อยๆ ถ้าเราเป็นศาสนาพุทธให้เราทำบุญชำระหนี้สงฆ์ แล้วก็พยายามทำทานบ่อยๆทำทานคือบริจาคทรัพย์บริจาคเงินห้าบาทสิบบาท นะบาทหนึ่งก็ได้นะทำติดต่อกันเวลาเป็นเวลาสามเดือนแต่ต้องทำทุกกระบวนที่อาจารย์บอกนะ แล้วก็นั่งสมาธิทุกวัน นั่งสมาธิทุกวันนะหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธใจจับภาพพระพุทธทำแบบนี้ทุกวัน รับรองครับมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ถ้ามีโอกาสสวดธรรมจักรกัปปนสูตร ได้ก็ยิ่งดี หรือใครจะไปศึกษาพุทธวจนะใครจะได้หมดอะศึกษาธรรมะเนี่ยอยู่ใน ขั้นของปัญญาก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทานศีลภาวนาสมาธิแล้วก็ปัญญาเนี่ยจะต้องทำให้ครบทั้งกระบวน พอทำทั้งกระบวนแล้วเนี่ยมันก็จะ work ก็จะดีขึ้น ทีนี้อาจารย์จะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คำว่าล้างซวยต้องล้างทุกวัน เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยนะให้เราเนี่ยภาวนา ท่องเลยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เสร็จแล้วเราก็ท่องว่า พุทธังปัจจขามิ ธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิเสร็จแล้วเราก็อธิษฐานนะครับว่า ความซวยทั้งหลายทั้งปวงความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงความอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวง จงหมดจากตัวเราไปต่อแต่นี้ไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า นะแล้วก็ท่องใหม่อีกรอบหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิอ่านี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีแต่งเนื้อแต่งตัวหลังจากที่เราอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือทำแบบนี้ทุกวันนะ รับรองครับนี่คือการแก้กรรมแล้วก็ล้างซวยนะทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีดีขึ้นเอง นะครับ ลองทำดูนะครับลองทำดูนี่คือเป็นการแก้แล้วแก้เรื่องคนก็แก้แล้วแก้เรื่องเอ่อคนคนหักหลังคนคำว่าคนหักหลังก็คือทั้งพ่อแม่พี่น้องคู่ครองคนรักบุตรหลาน แก้หมดแล้ว นะครับส่วนทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็แก้ตามที่จะได้แนะนำไป ฟังคลิปนี้นะครับแล้วก็ลองไปทำดูถ้าติดขัดตรงไหนอยากรู้อะไรก็ส่งเข้ามาถามอาจารย์ได้ยินดีคำแนะนำสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับขอให้ท่านมีความสุขเยอะๆขอให้ท่านตั้งตัวได้แล้วก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สวัสดีครับ